หมู่หนึ่งเอ โลหะอัลคาไล H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่สองเอ โลหะอัลคาไลเอิร์ธ Be แบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่สามเอ B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Nh นิโฮเนียม หมู่สี่เอ C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทีนดีบุ Pb เลดตะกั่ว Fl ฟิโลเวียม หมู่ห้าเอ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกสารหนู Sb แอนติโมนี พวง Bi บิสมัท Mc มอสโกเวียม หมู่หกเอ เชลโคเจน O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลูเรียม Po พอโลเนียม Lv ลิเวอร์มอเรียม หมู่เจ็ดเอ เฮโลเจน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Ts เทนเนสซีน หมู่แปดแก๊สเฉื่อย He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og โอกาเนสซอน ธาตุทรานซิชัน เลขอะตอม ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ Sc สแกนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe ไอรอน เหล็ก Co โคบอล In นิกเกิล Cu คอปเปอร์ ทองแดง Zn ซิงค์ สังกะสี ตารางธาตุแบบย่อ ลิโซโปลูซีแฟน เบแมก แคลสทรอน แบเร โบลูแกลอินเทล คาซิเจอร์ ดีตะกั่ว ไนฟอส หนูพวงดิบ โอซันเซเทโพโร ฟูคอโบไอเอส ฮีนี อาคิปซีเล สแคลไทวาโคแมงเหล็กโค นิคคอปซี